มาดูกันนะครับ เจ้าตัวฝาหน้าฝาหลังเมื่อกี้ หน้ากากหน้าหน้ากากหลังขออภัย มันมีความหนาที่2มิลกว่า เพราะงั้นถ้าประกบเลยอาจจะหนาไปนะครับ ดูไม่ค่อยสวยสำหรับผมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำ เหมือนต่อจากนี้ก็ใช้ความหนาตัวนี้ได้ เห็นไหมครับว่า ผมจะต้องเอามันออกครึ่งหนึ่ง เจียมันออกครึ่งหนึ่งนั่นเอง แผ่นพวกนี้ดีหน่อยมันมีเส้นแบ่งระหว่างกลางของมันเองนะฮะสำหรับแผ่นมุกเห็นไหมฮะถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ใช้การขีดเอานะฮะ เห็นไหมครับ เราจะต้องเจียออกให้มันบางหน่อยนะครับ ถ้าท่านใดใช้หน้ากากตัวนี้เป็นแผ่น1มิลก็สะดวกเลย อย่างเช่นสีขาว1มิลสีอะไรก็ช่าง1มิลเพื่อนๆก็ประกบ นะครับ ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยว่างั้นนะฮะ อันนี้ผมไม่ชอบนะครับที่มันหนา จะต้องเจียออกนิดนึงนี่ลูกหมูพระเอกของเรา ทำไงล่ะ ก็จับด้านหลังของแผ่นมันๆแล้วก็ถูไปเงี้ย จับมันๆนะครับถูสังเกตไปถูให้มันถึงเส้นหรือยังนะครับเจียไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าลืมนะครับจับอะคริลิกมันๆนะครับระวังอะคริลิกมันจะกระเด็นนะฮะผมเคยมาแล้วนะฮะ นี่ ค่อยๆเจียไปเจียแล้วก็เล็งว่าถึงเส้นที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ ครับรายละเอียดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ จะเห็นได้ว่าแม้กว่าจะได้ตลับ1อันก็เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะฮะ อย่างนี้นะฮะ นี่ ค่อยๆเจียค่อยๆเก็บรายละเอียดไป อย่างนี้ โอเคนะครับได้แล้วทำอย่างนี้ทั้ง2แผ่นเลยนะครับเพื่อน หลังจากเราเจียเสร็จนะครับอะคริลิกก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งมิลหน่อยๆเนี่ย1มิลหน่อยๆเนี่ย เรามาเจาะเลยเนี่ยเดี๋ยวทำอันด้านหน้าก่อนเจาะอย่างนี้ เจาะเสร็จแล้วก็เลื่อยนะครับ เลื่อยไปตามเส้นนี่แหละฮะ ให้เหลือเส้นไว้นะครับนี่ ถ้าชำนาญแล้วก็เอามันกลางเส้นมันไปเลยนะฮะ กงกลางเส้นมันไปเลยนะครับท้าทายมัจจุราชไปเลยนะฮะอย่างนี้นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ต้องเลื่อยระวังระวังนะครับเพราะว่าแผ่นตัวนี้มันทำยากเราต้องเจียให้มันมีความบางถ้าเราเลื่อยเสียแล้วก็เดี๋ยวเสียเวลานะฮะ อย่างนี้ไปตามเส้นนี้นี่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  อย่างนี้นะครับ เวลาเลี้ยวก็โยกคันเลื่อยแล้วก็เลี้ยวไปพร้อมกันนะฮะ นี่อย่างนี้ ตืดตืดตืดเนี่ยเห็นไหม ไปตามเส้นนี้ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตะไบนะครับเก็บรายละเอียดนะครับส่วนไหนที่มันดูไม่เรียบร้อยนะครับค่อยๆเก็บแล้วก็เอาฝาตัวนี้ไปครอบเทียบดูกับชิ้นงานเรานะครับว่ามันเข้ากันได้พอดีหรือไม่นะครับอย่าให้มันมีรูวงรูเว้ารู เกินออกมานะครับเดี๋ยวมันจะดูไม่สวยนะครับ เสร็จแล้วนะครับลองมาเทียบดูกับครอบกระจกเรา ให้มันเข้าได้พอดีนะฮะ นี่ทำเหลือฝืดตรงไหนเพื่อนๆก็ค่อยๆแต่งเอานะฮะ ลอกกระดาษดูซิ รายละเอียดอยู่ภายใต้กระดาษเป็นยังไงบ้าง โอ้ my god นี่ครับ ช่างสวยซะเหลือเกินนะฮะลองมาใส่ดูเลยนะฮะ เราดูตำแหน่งเราดีๆนะฮะใส่ไปเลย เอาหน้ากากตรงนี้ครอบลงไปในครอบกระจกนะครับมันก็จะได้ตำแหน่งของมันนะฮะ เสร็จแล้วตัวหนีบไว้บน ล่างนะครับ ซ้ายขวานะครับหนีบไว้4ทิศนะฮะ นี่ฮะหนีบไว้เลย4ทิศนะฮะ หนีบเสร็จนะครับเราก็ ดันเอาพระเราออกก่อนนะครับนี่ฮะ ดันเราพระออกก่อน นี่มาก่อน เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนะครับเดินน้ำยา ให้มันประสานเข้าไปนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยานะครับประสานอะคริลิกนะครับ เดินประสานจุดนี้นะฮะ นี้แย่มันเข้าไปนะครับเดินยังไงก็ได้นะครับไม่ต้องระวังมากเท่าไหร่นะฮะแค่ปล่อยให้น้ำยามันวิ่งไปตามขอบ ซ้ายขวานะครับหรือแยงเข็มเสียบเข้าไปด้านในก็ได้นะครับ น้ำยามันจะวิ่งประสานกันหมดนะฮะ ตัวนี้เป็นแค่ตลับนอกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ อย่าให้ตำแหน่งมันเลื่อน นะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนก็ทิ้งไว้นะครับ5 นาทีนะฮะ5 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ประกบไปแล้วจะเป็นไงแล้วก็จังหวะนี้เราก็ไปทำด้านหลังก่อนได้นะครับฝาหลัง นะฮะ เนี่ยจะตัวเนี้ย เอาไปเจียแล้วก็ไปเลื่อยมา เหมือนกันนะครับเพื่อน โอเคนะครับพอมันแห้งแล้วนะฮะ5 นาทีนะ ก็ลองเอา ฝาเข้ามาลักษณะนี้ นี่ดันเข้ามาค่อยๆดันเข้ามา นี่ สวยงามนะครับเพื่อน พอดีคราวนี้เรามาดูตำแหน่งที่เราจะเอาขอบข้างออกจะทำยังไงเอาง่ายๆครับออกจากขอบตัวนี้2 มิล นะแต่ว่าเพื่อนให้วัดเผื่อไปประมาณที่ 3-4 มิลก่อนละกันนะฮะเห็นไหมฮะ วัดแล้วก็ขีดได้นะทำไมดินสอถึงวาดในอะคริลิกอย่างนี้ได้เอาอะคริลิกไปถูกับกระดาษทรายก่อนนะฮะให้มันด้าน เสร็จแล้วดินสอจะสามารถเขียนได้อย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมฮะ วัด ออกมาเผื่อๆก่อน แต่ระยะที่ดีที่สุดก็คือ2 มิลนะฮะ ข้างบนให้อยู่ที่3 มิลนะฮะนี่บนตรงนี้จะเป็นหูห่วงนะเนี่ย เห็นไหมครับ กะเอาอย่างนี้ก่อน แล้วไปเลื่อยหรือเจียก็ได้นะครับตามใจเพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเข้าเครื่องเจียนะฮะ เจียเสร็จนะครับเราก็มาตะไบนะครับเก็บรายละเอียดนะครับตามที่เราเจียมาเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ซีเรียสมากนะครับในเรื่องของตำแหน่งทรวดทรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราสามารถตะไบหรือว่าเจียเพิ่มเติมได้ในกรณีซ้ายขวาไม่เท่ากันนะฮะ ค่อยๆดูมันไปนะฮะอย่างนี้ เอาเบื้องต้นอย่างนี้มาก่อน เห็นไหมฮะ นี่ ตะไบเก็บรายละเอียด เนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะรีดออก ทีหลังอีกนะครับ นี่ ตะไบพลิกหน้าพลิกหลังดีๆนะครับ ได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำหน้ากากกันนะครับเอาสีลายดีนะมีทองผมเลือกทองนะครับแต่เป็นทองหยาบกับทองละเอียดนะฮะ ขอเลือกทองละเอียด ดีกว่านะฮะผมว่ามันสวยดีแจ่มแจ่มอันนี้มันหยาบใหญ่ไปหน่อยนะเอาทองละเอียดดีกว่านะฮะ ทองนะครับให้เราเอาเกล็ดทองไว้ด้านล่างนะครับทองมันจะมีด้านตื้นกับด้านลึกใช่ไหมฮะเกล็ดทองด้านล่างเนี่ยเอาไว้ให้มันอยู่ด้านล่างเลยนะฮะ เราใช้ด้านหน้าเนี่ยนี่ วาดชิดๆดูนะฮะ เอาบล็อกตัวเมียนะครับดูด้านหน้านะฮะดีๆนะฮะที่เรา mark บล็อกตัวเมียไว้นะฮะ เสร็จแล้วแล้วครับหยิบบล็อกตัวผู้นะครับหยิบบล็อกตัวผู้ ของตัวนี้มานะครับ เอาด้านหน้าเช่นเดียวกันนะฮะเอา roller นะครับขีดขอบข้าง3มิลนะฮะ มาใส่ ครับ ไอ้บล็อกตัวผู้วางทาบกับรอยของที่เราเขียนบล็อกตัวเมียให้มันพอดีนะฮะ แล้วเราก็ขีดขอบข้างมาที่3มิลอย่างนี้ เห็นไหมล่ะครับง่ายๆนิดเดียวเองนะฮะ เราก็จะได้ระยะที่มันมีอยู่ที่ประมาณ 2.2 2.5 ประมาณนี้ฮะเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็มาวาดเพิ่มเติมเป็นเชิงของฐานสิงห์นะครับเพราะว่า roller มันทำให้มุมเหลี่ยมหายไป มันทำให้เป็นโค้งมนแต่เราก็มาวาดเอาอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะ อย่างนี้ ด้านบนแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วทำยังไงเราก็วาดเอาเพจหัวบัวเราก็ได้นะครับเพจหัวบัวนะฮะท่านใดไม่มีรีบซื้อเลยนะฮะนี่วางนะครับ นี่วางอย่างนี้ เลือกความสูงได้เลย แล้วก็วาดไปนะครับให้มันเป็นปลายแหลมพิ้วๆสวยๆหน่อย นะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับไปเลื่อย ขอบนอกตัวนี้มาก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งเลื่อยภายในนะฮะเดี๋ยวขอ แต่งจับถนัดมือหน่อยนะฮะ นี่ขอบนอกพวกนี้มา นี่ อย่างนี้นะครับ นี่ไปตามเส้นเลยนะฮะ ไปตามเส้นเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับช่วงแรกๆใหม่ๆนะครับก็ห่างเส้นก่อนนะครับ ห่างเส้นก่อนนะฮะ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็น ท่านใดที่ทำเลเซอร์อยู่เห็นรูปแบบนี้แล้วก็หวานหมูเลยใช่ไหมฮะ เลเซอร์นะแต่นี่ผมจะสอนงานมือให้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องเลเซอร์ก็จะได้ทำตามได้ นะครับ โอเคนะครับมาตะไบเก็บรายละเอียดก่อนนะครับเราถึงยังไม่เลื่อยข้างในยังไงล่ะฮะ ให้มันมีตำแหน่งในการจับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหักง่ายนะฮะ จัดสรร ตะไบไปตามรูปแบบที่เราจะออกแบบเลยนะครับว่าจะให้ซุ้มครอบตัวนี้ เป็นรูปแบบใดนะฮะ สำหรับ ภายนอกอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ นี่ ทำอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าลืมเวลาได้เลยนะครับทำไปจนไม่รู้เวลานะครับสมาธิจะจดจ่ออยู่กับงานเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับการเลี่ยมพระลักษณะนี้นะฮะ ทำเว้าแล้วก็เอาด้านท้องปลิงนะครับจัดให้บัวตรงนี้มันเว้า เห็นไหมฮะ นี่เลย ออกแบบเองได้เลยนะครับอันนี้เป็นแค่สอนพื้นฐานนะฮะ ส่วนเพื่อนๆนะจะเอาไปปรับใช้นะครับไปทำ ลักษณะไหนได้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วไปเจาะนะครับเพื่อนแล้วก็เลื่อยภายในนะฮะ เลื่อยภายในอย่างนี้นะครับ นี่ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าอย่าให้หักนะครับเพื่อน ภายในเสร็จแล้วก็เราก็มาตะไบเก็บรายละเอียดอย่างนี้นะครับ เอากระดาษมันออกมาดูซิว่ามันมีความไม่เรียบร้อยอยู่ภายใต้กระดาษหรือเปล่า มีจริงๆเห็นไหมฮะเราก็มาเลื่อยเก็บรายละเอียด แล้วมาเทียบดูซินะครับ เนี่ยครับตลับเรา หมับเข้าให้เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่เริ่มจะเป็นตลับแล้วนะครับตลับ handmade นะครับ สีขาวมุกนะฮะ แกนดำ หน้ากากทองโอ้มันจะอลังการไปไหนฮะ นี่เสร็จแล้วนะครับขัดกระดาษทรายภายในนะแล้วก็ด้านข้างพวกนี้นะฮะ ขัดเบาๆนะครับ ขัดภายในอย่างนี้ก็พอนะฮะอย่างนี้เห็นไหม นี่ ให้เขาเรียบนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแปะนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำด้านบนนะครับให้เขาพอดีเสียก่อนนะครับ อย่าลืมนะฮะ ด้านข้างไม่เป็นไรนะครับแต่ด้านบนที่เราจะใส่หูห่วงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปตะไบนะครับให้พร้อมที่จะใช้งานนะครับ ตะไบแล้วก็ขัดกระดาษทรายขัดกระดาษทราย ให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วเราจะไปเข้าเครื่องขัดเงา นะครับ ปัดจุดนี้ให้เงาก่อนเพื่อนจุดเดียวเพราะเราเตรียมที่จะใส่หูห่วง นี่ฮะ ปัดเงาเสร็จแล้วนี่เห็นไหมครับเนียนไหมฮะ นี่แหละฮะคือคำตอบที่ผมใช้กาวร้อนในการประกบ แกนนั่นเองเห็นไหมฮะ รอยต่อมันจะแทบไม่เห็นเลยนะฮะ เห็นไหมครับเนียนกิ๊ก นี่คืออิทธิพลของกาวร้อนนะครับ และนี่คือตลับนอกนะครับ ไม่เกี่ยวกับกันน้ำนะฮะกันน้ำเลี่ยมเสร็จแล้วนะฮะ ครับ โอเคนะครับไม่มาม่านะฮะ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะฮะแต่ว่าผมมีหน้าที่แนะนำนะครับ โอเค นะครับเราจะได้ด้านบนเนียนๆแบบนี้ นะแล้วทำไงต่อนะฮะ เราก็เอาไอ้เจ้าตัวฝาของเรานะครับ นี่ ยัดเข้าไปก่อนแล้วก็เอาฝาตัวเนี้ยฝาหน้ากากตัวเนี้ยครอบลงไปในพระ มันจะได้ตำแหน่งของมันเลยนะฮะ มันจะได้ตำแหน่งเลย เสร็จแล้วเราก็แค่เอาน้ำยาประสานอะคริลิกนะฮะหยอดด้านบนก่อน นี่หยอดด้านบน โอเคนะก็หลุดเฟรมนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เล็งนะฮะเอาน้ำยาประสานอะคริลิก หยอดด้านบนขออภัยนะครับมันหลุดเฟรมนะครับเพื่อนๆก็หยอดแค่ด้านบนก่อนนะฮะ ขออภัยจริงๆนะฮะ หยอดเสร็จนะครับ มันเซตตัวสักพักหนึ่งเราก็ดันพระเรา ออกคืนนะฮะอย่างนี้ ดันพระเราออกนะฮะ ดันพระเราออกแล้วเราก็จะได้นะครับหน้ากากที่มันประกบอยู่อย่างนี้นะครับเราก็เอาน้ำยาประสานอะคริลิกนะครับหยอดข้างๆ โอ้ขออภัยจริงๆนะ หยอดข้างๆเอาเป็นว่าหยอดข้างๆนะฮะ น้ำยามันก็จะวิ่งตามขอบข้าง แล้วก็หยอด ภายในของมันเห็นไหม หยอดภายในระหว่างสีทองกับสีขาวมุกนั่นเองเห็นไหมครับดูนะฮะนี่หยอดอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เห็นละ แค่นี้ละฮะมันก็อยู่จน นู่น อยู่จนมันพังนะฮะ นะโอเคนะครับ ได้แล้วนะครับสำหรับหน้ากาก แล้วด้านบนเราก็พร้อมนะครับที่จะใส่ ห่วงกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะครับรอชมนะครับ EP ต่อไปนะครับ EP สุดท้ายนะฮะติดตามกันให้ดีๆนะฮะสวัสดีครับ